สวัสดีครับน้องทุกคนนะครับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปพิเศษนะครับซึ่งพี่เนี่ยจะมาแจกโพยโกยคะแนนวิชา TPAT ห้า นะครับความถนัดทางวิชาชีพครูนะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยพี่จะมาอธิบายว่านะครับถ้าเกิดพี่เนี่ยไปสอบจริงๆนะครับพี่จะทำข้อสอบอย่างไรนะครับถึงจะทำข้อสอบทันแล้วก็ทำข้อสอบได้คะแนนดีๆครับน้อง ซึ่งพี่เนี่ยจะอัปเดตนะครับนะจากตัวข้อสอบเก่าปี หกหก นะครับว่าข้อสอบเนี่ยมันออกอะไรบ้างนะครับแล้วเราเนี่ยควรจะเน้นควรจะจัดลำดับอย่างไรในการทำข้อสอบนะครับแล้วเราเนี่ยถึงจะทำคะแนนสอบได้เยอะๆนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเจอกันเป็นครั้งแรกนะครับน้องพี่ชื่อพี่เหลิมนะจบจากคณะวิศวะจุฬาภาคคอมพิวเตอร์นะครับถ้าเกิดใครมีอะไรสงสัยนะครับน้องน้องก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับสำหรับตัว TPAT ห้า นะครับน้องพี่ขอเน้นย้ำไว้เลยว่าน้องเนี่ยจะต้องเอาข้อสอบเก่ามาฝึกทำนะครับน้องซึ่งตัวข้อสอบเก่าเนี่ยพี่ก็โพสต์ไว้ให้แล้วนะครับรวมถึงถ้าเกิดใครเพิ่งมาเห็นคลิปนี้นะเดี๋ยวพี่ก็จะทำการโพสต์แล้วก็ปักหมุดไว้ใต้คลิปนี้เช่นเดียวกันถ้าเกิดใครยังไม่ได้ฝึกก็ไปฝึกทำซะนะครับน้องรวมถึงนะครับนะเออตัวคลิปเฉลยนะครับพี่ก็เคยทำไว้ให้แล้วเป็นคลิปติวฟรีนะครับทั้งหมดสิบแนวเลยน้องจะได้รู้ว่านะครับตัวข้อสอบ TPAT ห้า ในแต่ละแนวเนี่ยเราควรทำรูปแบบไหนถึงจะทำคะแนนสอบได้เยอะๆนะครับน้องนะครับสำหรับข้อสอบ TPAT ห้า เนี่ยนะครับน้องหลายๆคนพอไปดูของปี หกหก นะครับก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยข้อสอบมันไม่ได้ซับซ้อนมากนะซึ่งนะครับโดยส่วนตัวพี่พี่ก็คิดว่าถ้าเกิดปี หกเจ็ด เนี่ยยังคงออกคล้ายๆกันกับของปี หกหก เนี่ยนะครับตัวสถิติคะแนนเนี่ยนะครับน้องถ้าเกิดน้องไปดูของปี หกหก นะน้องจะเห็นว่าเด็กส่วนใหญ่จะได้คะแนนอยู่ที่ประมาณเกือบเจ็ดสิบคะแนนเลยครับน้องจริงๆคือประมาณเจ็ดสิบนิดๆอะซึ่งนะครับนะถามว่าโอ้โหพี่เหลิมเจ็ดสิบกว่าๆเนี่ยนะครับนะเกือบเต็มจากเต็มร้อยเนี่ยก็ถือว่าคะแนนค่อนข้างสูงนะครับน้องสูงมากเลยเป็นประวัติการณ์เพราะว่านะครับตัวข้อสอบเนี่ยมันไม่ได้ออกซับซ้อนมากแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่ไม่ได้พูดให้น้องกังวลนะน้องแต่อยากให้น้องเนี่ยเออเขาเรียกว่าไงทำใจแล้วก็เตรียมใจไว้กับทุกสถานการณ์นะครับคือถ้าสมมุตินะครับน้องว่าข้อสอบเนี่ยยังคงออกเหมือนเดิมอันนั้นการเตรียมตัวก็ไม่ใช่ปัญหาแต่ว่าถ้าเกิดข้อสอบเนี่ยนะครับน้องมันดันออกยากขึ้นคำว่ายากขึ้นของพี่คือเออมันไม่ใช่ไปไหนไกลนะน้องคือถ้าเกิดมันออกยากคล้ายๆกันกับ PAT ห้าเก่าอ่ะอ่าก่อนที่จะมาเป็น TPAT ห้าเนี่ยมันก็จะทำให้นะครับเวลาน้องไปสอบอ่ะพี่เชื่อว่าน้องหลายๆคนอ่ะจะตกใจถ้าเกิดไปเจอแบบคล้ายๆ PAT ห้าเก่านะประเภทแบบโจทย์สถานการณ์มาแล้วก็แบบเฮ้ยมีความกำกวมโจทย์แบบไม่ค่อยเคลียร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะซึ่งนะครับน้องหลายคนจะทำข้อสอบไปด้วยความกังวลถ้าเกิดมันเป็นแบบนั้นนะซึ่งถ้าเกิดเป็นแบบนั้นนะครับน้องพี่อยากจะบอกน้องอยู่นิดนึงว่าน้องอ่ะอย่าไปตั้งเป้าคะแนนให้มันเหมือนกับปีที่แล้วเพราะว่าต้องบอกว่าถ้าเกิดข้อสอบมันเปลี่ยนแนวไปข้อสอบเป็นคนละปีนะครับน้องความยากง่ายไม่เท่ากันเนี่ยนะครับพวกสถิติต่างๆมันก็จะเปลี่ยนนึกออกไหมปีที่ข้อสอบง่ายเด็กก็จะได้คะแนนกันสูงๆนึกออกไหมปีที่ข้อสอบยากส่วนใหญ่เขาก็จะได้คะแนนกันต่ำๆครับน้องดังนั้นถ้าเกิดตอนน้องไปสอบแล้วน้องแบบเฮ้ยข้อสอบยากมากเลยแต่น้องไปตั้งเป้าคล้ายๆกันกับปีที่ข้อสอบมันง่ายอ่ะ มันก็จะทำให้น้องกดดันนึกออกไหมแล้วแทนที่น้องอ่ะจะทำข้อสอบได้ในระดับที่ตัวเองอ่ะทำได้มันจะกลายเป็นว่าทำให้ศักยภาพน้องอ่ะลดลงครับน้องเพราะน้องจะรู้สึกกังวลโอเคไหมเพราะฉะนั้นพี่ขอให้น้องอ่ะตั้งใจทำให้ดีที่สุดก็พอครับน้องอย่าไปคาดหวังว่าเฮ้ยมันจะออกง่ายเหมือนปีที่แล้วหรือว่ามันจะออกยากขึ้นอะไรเงี้ยอย่าไปคาดหวังให้น้องเนี่ยทำตรงหน้าให้ดีที่สุดในตอนสอบโอเคไหมอ่าตอนสอบมายังไงก็อย่างนั้นแหละครับน้องเด็กทั้งประเทศก็สอบเหมือนเราทุกคนนึกออกไหมยากก็ยากกันทุกคนง่ายก็ง่ายกันทุกคนโอเคไหมอ่าจะได้ไม่กังวลจนเกินไปอันนี้พี่ขอเตือนเพราะว่าพี่เคยไปสอบมาแล้วจริงๆเราก็บางปีเจอข้อสอบยากอ่ะ เราอะไปคิดเยอะนึกออกไหมไปคิดเยอะไปกังวลกังวลแทนที่จะทำได้ดีตรงหน้ากลายเป็นว่าเสียสมาธิแล้วคะแนนออกมายิ่งอุบาทเข้าไปอีก <laughs> เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะเตือนน้องนะตรงนี้นะครับจะได้ไม่กังวลจนเกินไปทำตรงหน้าให้ดีที่สุดครับน้องซึ่งนะครับตัวรูปแบบของข้อสอบอันนี้พี่เชื่อว่าเหมือนเดิมแต่ความยากง่ายอาจจะไม่เท่ากันโอเคไหมฮะอาจจะไม่เท่ากันซึ่งนะครับพี่ขอแบ่งนะครับนะเป็นสองส่วนใหญ่ๆก็คือส่วนของพวกการวิเคราะห์จะมีอยู่ประมาณห้าสิบข้อครับน้องอ่าส่วนนะครับอีกอันนึงจะเป็นโจทย์สถานการณ์เลยก็คือเป็นโจทย์จิตวิทยาครูครับน้องห้าสิบข้อสุดท้ายนะครับซึ่งนะครับรูปแบบของข้อสอบนะครับน้องอ่ะขอพูดเร็วๆเพราะว่าหลายๆคนน่าจะเคยฟังคลิปที่พี่สรุปให้ละอันแรกเนี่ยจะเป็นภาษาไทยอ่านบทความอันที่สองเนี่ยจะเป็นสรุปข้อมูลให้ประโยคมาแล้วสรุปว่าข้อมูลที่เขาให้มามีอะไรบ้างส่วนนะครับนะอันที่สามนะครับจะเป็นเทคโนโลยีก็คือเป็นพวกเทคโนโลยีการศึกษาเลยอ่าพวกสื่อต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะแล้วก็เทคโนโลยีต่างๆส่วนอันนี้เนี่ยเหมือนเอามาแทรกครับน้องอันที่สี่เป็นโจทย์แนวสถานการณ์คล้ายๆกันกับตัวส่วนที่สองครับน้องอ่าการเข้าใจตนเองแล้วก็อันสุดท้ายอันเนี้ยจะเป็นโจทย์แนวใหม่เขาเรียกว่าโจทย์แนวตีความครับน้องซึ่งโจทย์แนวตีความพวกนี้เนี่ยนะครับน้องอ่ะพี่แนะนำว่าให้น้องไปดูข้อสอบเก่าอ่าว่าเอ๊ะลักษณะของการตีความเขาเป็นยังไงนะครับนะก็ลองฝึกดูครับน้องอันนี้จะเป็นแนวใหม่เลยน้องจะไม่เจอในพวกข้อสอบเก่านะครับอ่ะโอเคเนาะเรียบร้อยซึ่งอ่ะพี่เหลิมแล้วถ้าเกิดเราเนี่ยจะลำดับในการทำข้อสอบเนี่ยจะจัดลำดับในการทำอย่างไรอ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูกันครับน้องถ้าเกิดพี่เนี่ยไปสอบในปีหกเจ็ดนะครับน้องปีนี้นะครับพี่เนี่ยนะครับจะลำดับการทำข้อสอบแบบนี้ครับน้องขั้นตอนแรกเลยนะครับน้องในการทำข้อสอบจริงๆไม่ใช่แค่ TPAT ห้า หรอกทุกวิชาก็คืออันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวนะคือเวลาพี่ไปสอบอ่ะพี่จะชอบสอบแบบกระดาษมากกว่าแบบคอมเพราะว่าถ้าเกิดเป็นแบบคอมอ่ะมันจะไม่สามารถทำแบบนี้ได้ครับน้องก็คือการเปิดสแกนข้อสอบการเปิดสแกนข้อสอบอ่ะพี่มองว่าสำคัญมากๆเพราะว่ามันมีข้อดีอยู่สองอย่างอย่างแรกนะครับน้องก็คือมันจะช่วยให้เราเนี่ยเห็นภาพรวมครับน้องว่าเอ๊ะข้อสอบอ่ะมันออกอะไรบ้างแล้วแต่ละส่วนเนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้างโอเคไหมซึ่งถามว่าสำคัญไหมสำคัญเพราะว่านะครับการเปิดสแกนข้อสอบแบบเร็วๆนะไม่ใช่ว่าบางคนมานั่งเพ่งทีละข้อน้องช้ามีเวลาแค่ สองถึงสาม นาทีเท่านั้นแหละแบบเปิดแบบผ่านๆน้องจะได้เห็นภาพว่าเฮ้ย มันออกเรื่องอะไรบ้างแล้วแต่ละส่วนอยู่ตรงไหนโอเคไหมถ้าเกิดสมมุติน้องเจอวิเคราะห์ข้อมูลอ่ะอย่างอ่ะปีล่าสุดก็ได้เปิดมาเฮ้ยทำไมมันมีกราฟวะอ่ะอย่างเงี้ยเราก็จะเริ่มแบบตกใจละ <laughs> เริ่มทำใจละอ่าถ้าเกิดใครแบบเฮ้ยอ่านกราฟเก่งอ่ะก็ช่วยได้ แต่ว่าถ้าเกิดเฮ้ยใครอ่านกราฟไม่เก่งก็จะได้รู้แล้วว่าเฮ้ยส่วนนี้เดี๋ยวเราต้องข้ามก่อนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันจะทำให้เราเห็นว่าแต่ละส่วนอยู่ตรงไหน แล้วเราจะได้วางแผนทำถูก โดยที่พี่เน้นเลยว่าให้น้องอ่ะพยายามเลือกตัวที่เราเตรียมตัวมาดีๆอ่ะทำก่อนครับน้องอ่ะเพื่อสร้างกำลังใจโอเคไหมฮะเพราะฉะนั้นนะครับก็จะได้เห็นภาพครับน้องว่าส่วนที่เราคุ้นอยู่ตรงไหนบ้าง เสร็จแล้วนะครับน้องขั้นตอนต่อมานะครับน้องให้น้องเนี่ยทำการเลือกทำข้อที่คุ้น น้องไม่ต้องทำเรียงนะครับน้องเวลาไปสอบไม่จำเป็นต้องทำข้อสอบเรียงตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อสุดท้าย ดังนั้นให้น้องเนี่ยเลือกตัวที่เราเตรียมตัวมาเลือกตัวที่เราคุ้นน่ะทำก่อนครับน้อง โดยที่พี่อยากจะเตือนอยู่อย่างหนึ่งคือสำหรับโจทย์สถานการณ์เนี่ยนะครับน้องในตัวข้อสอบ TPAT ห้า จะเยอะมากบางทีอาจจะเรียกว่าเกินครึ่งเลยเป็นสถานการณ์หมดให้สถานการณ์มา แล้วถามว่าเราจะแก้ปัญหาอย่างไร เปรียบเทียบง่ายๆเหมือนข้อสอบปีที่แล้ว หรือคล้ายๆกันกับข้อสอบ ที แกต สาม ใกล้เคียงกัน เพราะฉะนั้นนะครับนะพวกนี้นะครับน้องสิ่งที่สำคัญคือน้องอ่านแล้วน้องต้องวิเคราะห์สถานการณ์ให้ดี แล้วก็ตอบมาตามสถานการณ์นั้นไปนะครับนะให้มันตรงประเด็นให้มันถูกจุดนะครับ ซึ่งนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือว่าน้องอ่ะอย่าวิเคราะห์นานเกินไป บางคนคิดแล้วมันแบบคิดหลายชั้นอ่ะคิดหลายชั้นหลายซ้อน ซึ่งนะครับนะพี่แนะนำว่านะครับในโจทย์สถานการณ์ต่อหนึ่งข้อน้องไม่ควรทำเกินสองนาที อันนี้คือนานที่สุดแล้วนะน้องอ่ะเพราะว่านะครับถ้าเกิดน้องเนี่ยทำนานเกินสองนาที น้องจะไปทำส่วนอื่นน่ะไม่ทัน เพราะฉะนั้นจริงๆอ่ะพี่แนะนำว่าโจทย์สถานการณ์อ่ะควรจะแค่นาทีเดียวควรจะตอบได้แล้วโอเคไหมถ้าเกิดโจทย์มันไม่ได้ยาวนะนะครับนะเพราะฉะนั้นนะครับนะส่วนสถานการณ์ระมัดระวังเรื่องเวลานิดหนึ่งครับน้อง ซึ่งนะครับนะเออโจทย์นะครับที่พี่เนี่ยจะเลือกมาทำก่อนพี่จะเรียงลำดับประมาณนี้ครับน้องก็คือว่า พี่อ่ะจะเลือกอันแรกเลยนะ พี่จะเลือกข้อที่ ห้าสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อย ครับน้องมาทำก่อน เพราะว่ามันจะเป็นโจทย์แนวประมาณแบบนี้ครับน้องให้สถานการณ์มาโจทย์มันก็จะสั้นๆ แล้วถามว่าเราควรจะทำอย่างไร ซึ่งโจทย์ประเภทนี้พี่คิดว่าหนึ่งนาทีก็เสร็จแล้วครับน้อง เพราะฉะนั้นนะครับน้องนั่นหมายความว่ามี ห้าสิบ ข้อน้องก็จะใช้เวลาทั้งหมด ห้าสิบ นาทีก็จะเสร็จซึ่งนะครับนะโอ้โหห้าสิบนาทีน้องนึกออกไหมเวลาสอบหนึ่งร้อยแปดสิบนาทีอ่ะน้องเนี่ยใช้เวลาเนี้ยไปหนึ่งร้อยห้าสิบนาทีหักออกไปเอ่อห้าสิบนาทีน้องยังเหลือเวลาอีกประมาณสองชั่วโมงอ่ะ <laughs> เหลืออีกสองชั่วโมงสิบนาทีเลยเพราะฉะนั้นนะครับน้องมันจะประหยัดเวลามากๆครับน้อง part พวกนี้พี่ก็เลยแนะนำนะส่วนตัวพี่จะเลือกทำข้อท้ายๆก่อนนะข้อห้าสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยนะครับเสร็จแล้วนะครับน้องเราเนี่ยอ่ะข้อละไม่เกินหนึ่งนาทีนะเสร็จแล้วนะครับต่อมานะครับน้องเราเนี่ยค่อยมาทำส่วนที่หนึ่งซึ่งส่วนที่หนึ่งนะครับน้องก็จะเป็นตั้งแต่ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ห้าสิบเพียงแต่ว่าไอ้ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ห้าสิบเนี่ยลักษณะโจทย์แต่ละอันน่ะไม่เหมือนกันเลยนะครับน้องเพราะฉะนั้นนะครับน้องไอ้โจทย์แนววิเคราะห์ตรงนี้นะครับถามว่าพี่เหลิมจะเลือกทำตัวไหนก่อนจริงๆอ่ะอันเนี้ยมันขึ้นอยู่กับความถนัดนะครับน้องแต่พี่มองว่าอันนี้โดยส่วนตัวเลยนะบางคนจะบอกเฮ้ยพี่เหลิมไม่ได้ทำแบบพี่ไม่เป็นไรอันนี้อิสระ <laughs> ความเห็นของแต่ละคนแต่คลิปนี้พี่อยากจะมาอธิบายความเห็นตัวเองเฉยๆว่าเฮ้ยถ้าเกิดเป็นพี่อ่ะพี่คิดประมาณนี้นะอ่าพี่คิดประมาณนี้คือถ้าเกิดเป็นพี่ทำนะอ่ะห้าอันนี้นะเออลำดับแรกเลยที่พี่จะเลือกทำอ่ะคือเทคโนโลยีอ่าพี่เหลิมทำไม <laughs> บางคนจะบอกเฮ้ยเรียนวิศวะคอมมาแบบไม่เกี่ยว อันนี้บอกนิดนึงไม่เกี่ยว ที่พี่เลือกเทคโนโลยีคือมันจะเป็นประเภทถามตอบประมาณว่าถ้าเรารู้ก็ตอบได้ ไม่รู้ก็กามั่วนึกออกไหมฮะมันจะคล้ายๆสถานการณ์ เพียงแต่ว่ามันจะเหมือนถามความรู้รอบตัวเกี่ยวกับเทคโนโลยี ว่าเอ๊ะไอสื่อการสอนเนี้ยเป็นยังไงการใช้โปรแกรมนี้เป็นยังไงเนี่ยอารมณ์ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยมันจะทำได้รวดเร็วกว่า part อื่นนะจากทั้งหมดนะในส่วนนี้ ส่วนอีกอันหนึ่งที่จะมาเลือกทำสถานการณ์ เพราะก็อย่างที่บอกกับน้องว่านะครับไอ้ part ที่สี่อ่ะก็คือพี่มองว่าอันเนี้ยก็ใช้เวลาไม่นานครับน้องอ่ะเสร็จแล้วนะครับนะต่อมาให้ทายทำอะไรต่อ อ่านบทความ บทความเนี่ยมันจะค่อนข้างดูดเวลา เพราะว่าถ้าเกิดใครไปดูของเก่านะ บทความแม่งอย่างยาวครับน้องยาวมากนะครับนะ เพียงแต่ว่านะครับจริง ๆ แล้วพี่มองว่าตอนท้ายๆเวลาน้องน่าจะเหลือละ เพราะว่าไอ้ส่วนพวกนี้พี่มองว่านะไอ้เจ็ดสิบข้อที่น้องทำมาน้องน่าจะใช้เวลาแค่เจ็ดสิบนาทีเท่านั้นแหละ ก็คือแค่ชั่วโมงกว่าๆไม่ถึงชั่วโมงครึ่ง เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าอีกสามส่วนที่เหลือ อีกสามส่วนที่เหลือ น้องจะมีเวลาทำอีกชั่วโมงครึ่งอ่ามีเวลาทำชั่วโมงครึ่งเท่าไหร่วะเอ่อเก้าสิบนาทีใช่ไหมมีเวลาทำข้อละสามนาทีอ่ะน้อง <laughs> โอ้โหแบบเหลือเฟือบทความหนึ่งน้องมีเวลาสิบนาทีเลยเออเพราะฉะนั้นนะครับเวลาเหลือเยอะครับน้องเพราะฉะนั้นตอนในท้ายเนี่ยเราก็จะมาเก็บพรุ่งนี้อ่าแต่ต้องให้เหลือเวลาพอสมควรนะเพราะว่าพรุ่งนี้ใช้เวลาแล้วก็นะครับอันที่สี่จะมาทำสรุปข้อมูลเพราะว่านี้ต้องวิเคราะห์แล้วอันสุดท้ายจริงๆอ่ะพี่จะทำตีความเพราะโดยส่วนตัวพี่มองว่าตีความหรือสรุปความอ่ะอันอันเนี้ยไอ้แต่ตั้งแต่ข้อสี่สิบเอ็ดถึงข้อห้าสิบอ่ะค่อนข้างซับซ้อนนะฮะถ้าเกิดใครไปดูในข้อสอบเก่านะออกค่อนข้างโหดเลยครับน้องอ่ะค่อนข้างโหดเลยอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับอันนี้อันนี้พี่พูดโดยคร่าวๆนะมันจะตกประมาณข้อละสองนาทีแต่จริงๆไม่ถึงหรอกเพราะว่าเออเออไอ้นี่ครับน้องไอ้ตัวเนี้ยน้องใช้เวลาไม่ถึงหรอกเพราะฉะนั้นนะครับแสดงว่าน้องอ่ะน่าจะมีเวลาเหลือครับน้องในตอนท้ายๆอ่ะเพราะฉะนั้นสรุปโดยภาพรวมนะพวกโจทย์สถานการณ์กับเทคโนโลยีอ่ะควรละข้อละหนึ่งนาทีส่วนอันที่เหลือน้องจะมีเวลาเผื่อเลยเหลือประมาณข้อละ สองถึงสาม นาทีเลยนะครับในการทำอ่ะเสร็จแล้วนะครับนะอ่ะอย่างที่พี่บอกครับน้องว่าพี่ทำตัวไหนก่อนนะครับนะก็คือพี่เนี่ยทำไอ้ตัวนี้ก่อนครับน้องเทคโนโลยีอ่าอย่างที่บอกไว้นะครับแล้วก็ตามด้วยอะไรตามด้วยไอ้นี่ครับน้องโจทย์สถานการณ์อ่านะครับอันนี้สถานการณ์มันจะเป็นตั้งแต่ข้อสามสิบเอ็ดถึงข้อที่สี่สิบนะอ่าอันนี้เป็นการเข้าใจตนเองและผู้อื่นนะครับแล้วก็นะครับอีกอันนึงนะครับน้องก็จะเป็นอ่าการสื่อสารการสื่อสารหนึ่งถึงสิบจะให้มาเป็นบทความอ่าพวกนี้จะคล้ายๆวิชาภาษาไทยเลยถ้าเกิดใครจะไปหาโจทย์ฝึกทำเพิ่มนะพี่เหลิมไม่รู้จะไปหาโจทย์จากไหนวิชาภาษาไทยเลย <laughs> อันนี้วิชาภาษาไทยเลยครับน้องแล้วก็นะครับนะไอความสามารถทางด้านการคิดวิเคราะห์อ่าเคยแนะนำไปแล้วนะไปดูโจทย์ตรรกะนะครับน้องตรรกะเนี่ยถ้าเกิดอุ้ยพี่เหลิมหาทำไม่ได้แล้วจริงๆน้องไปดูที่พี่สอนก็ได้พี่ก็เคยสอนเนี่ยตัว PAT ห้า PAT ห้าเก่าอะโจทย์ตรรกะทางภาษาเอามาฝึกทำได้เลยครับน้องแล้วเอาจริงๆนะไอตัว PAT ห้ายากกว่านี้อีกยากกว่าไอที PAT ห้าอีกน้องทำไอเนี่ยได้ไอ PAT ห้าได้ไอพวกนี้ขนมเลย ง่ายกว่าเยอะอ่าง่ายกว่าเยอะอ่ะเสร็จแล้วนะครับต่อมาพี่ก็จะค่อยมาปิดท้ายอันนี้ตัวสุดท้ายเลยพี่จะมาทำตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายการเรียนรู้เพราะว่าการเรียนรู้อ่ะสิ่งที่สำคัญคือการตีความน้องต้องตีความให้ดีๆครับน้องว่าโจทย์อ่ะเขากำลังสื่อถึงอะไรอะไรที่สามารถจะสรุปได้นะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยน้องลองไปดูคลิปที่พี่ติวก็ได้ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูนะพี่พูดจริงๆคือพลาดอ่ะ <laughs> พี่ไม่รู้จะบรรยายไงแล้วเราเอ๊ะพี่เออแกพลาดแล้ว <laughs> แกพลาดแล้วใครไม่ได้ดูแกพลาดแล้วแล้วคลิปติวแป๊บเดียวเองน้องจะเห็นภาพรวมของข้อสอบแบบทั้งหมดเลยครับน้องว่าเฮ้ยข้อสอบมันเป็นยังไงแล้วก็ไปดาวน์โหลดข้อสอบมาฝึกทำซะอ่าเพราะพี่มองว่าเฮ้ยมันมีประโยชน์จริงๆถึงจะเอามาแจกให้น้องๆนะครับนะเพราะว่าไหนๆน้องอ่ะก็ตั้งใจเข้ามาเรียนแล้วนึกออกไหมเพราะฉะนั้นพี่อ่ะก็คาดหวังนะว่าอยากจะให้น้องทุกคนอ่ะได้คะแนนดีๆเหมือนที่น้องอ่ะตั้งใจไว้แหละนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเอ่อพี่แจกไปแล้วก็ไปฝึกทำซะครับน้องเกิดประโยชน์กับตัวเองนะครับนะอ่ะสำหรับคลิปนี้พี่ก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะครับนะแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับน้องพี่ก็ขออวยพรให้น้องทุกคนนะครับได้คะแนนสอบตัว TPAT ห้า นะครับเยอะๆตามที่หวังไว้กันทุกคนเลยนะครับแล้วก็สอบติดในคณะที่ตัวเองต้องการกันทุกคนเลยครับน้องเดี๋ยวไว้เจอกันในโอกาสหน้าครับบ๊ายบาย